บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องบรรยากาศยามแลง แม่น้ำท่าจีนเนาะครับพี่น้องเนาะ อยู่ที่สะพานพุทธมณฑล สาครนะครับพี่น้อง สองฝากฟังนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องยามแลง มันมาตกปลายิ่งปลากับสะพานนี่แหละครับพี่น้อง ผักตัวปลายเมื่อเนี่ย นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากนะครับเนาะ ยามแรงครับพี่น้องเดินออกกำลังกายแหละครับเนี่ยชมวิวที่สะพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผักตบเต็มเลยพี่น้อง ผักตบเต็มเลยแม่น้ำกว้างขวางเนาะแม่น้ำท่าจีนเนาะพี่น้องตรงนี้ สะพาน ปานพุทธ สาครเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ